ครับเพื่อนๆชาวคอปดากอนวันนี้เราก็มาดู patch แรกของซีซั่นวันพัสกันนะครับ ว่าปรับอะไรกันบ้าง ชื่อ patch รากเหง้าสงครามอ่าชื่อภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจนะหนึ่งรากเหง้าสงครามราชินีเอลลูเซียปลุกพลังของ อันนี้อันที่เป็นในเรื่องเราอาจจะย่อยๆนะครับ ผมจะเอาแต่เนื้อๆให้นะครับ เพื่อเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อืม อ่ามาละ ก็คือรากเหง้าสงครามคืออะไร คือโหมดสามสิบ สามสิบนะครับ อ่าสามสิบทีมสู้กับสามสิบทีม ไม่รู้คำว่าทีมอ่ะ คือหนึ่งทีมห้ากองหรือหนึ่งทีมหนึ่งกองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ สัมผัสแผนที่ที่เต็มไปด้วยภูมิประเทศอันหลากหลายให้ท่านได้ใช้กลยุทธ์ของทีมอย่างเต็มที่ก็คือ ถ้าให้เพื่อน นึกภาพออกก็เป็น map map หนึ่งครับ อาจจะเหมือน MOBA เกมที่แบบ map มาให้ อ่าอะไรประมาณนี้ โอ้เขาบอกว่ามีหมอกด้วยนะ ต่อสู้ฝ่าหมอกสงครามที่ปกคลุมสนามรบหรือใช้หมอกซ่อนอำพรางตัว ก็น่าจะแบบมีหมอกให้เล่นแบบปลดปลดปลดไปด้วยครับปลดไปทั้งสิ่งอ่าอันนี้ก็สิ่งประดิษฐ์ก็มีแล้วเนาะ อาจจะ อ๋อคือเขาจะเปิดให้แค่บางเซิร์ฟเวอร์นะ อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น patch ใหม่เลย สองประสบการณ์ต่อสู้ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นอ่า สิ่งประดิษฐ์ในตำนานใหม่ธนูขนนกทองคำ เป็นแท็กควบคุมแสดงว่ามี ซี ซี พี พี แสดงว่าเกี่ยวกับคน คนแม่นธนูก็เป็นที่แน่ใจแล้วว่าเป็นของธนู พร้อมใช้งานแล้วจากบทสรุปอ่าส่วนเอฟเฟกต์อะไรเราต้องไปรอดูกันนะ ปรับปรุงการแสดงผลการต่อสู้ แสดงค่าความเสียหายเป็นตัวเลขอย่างชัดเจนเมื่อกองทหารของท่านได้รับความเสียหาย critical อ๋อ ก็คือแต่ก่อนนะครับ เราโดน damage critical อ่ะ บางทีมันเขียนอาจจะเขียนว่า damage โดน damage พันหนึ่งแต่แต่ไม่ได้บอกว่าเป็น critical หรือเปล่า นี่ผม รายละเอียดเชิงลึกผมไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูนะ ปรับปรุงรายงานทหารพรานก็คือ scout รายงานรายงานจะระบุประเภทหน่วยของอ๋อ ก็แต่นี้คือจะมองง่ายขึ้น แก้ไขปัญหาที่ค่าความเสียหายไม่แสดงในรายงานสิ่งสำหรับสิ่งประดิษฐ์ดาบน้ำพุและเพลิงอเวจีอ๋ออันนี้ก็คือแก้ bug นิดหน่อยคือทำ damage เหมือนเดิมนะครับ แค่มองไม่เห็นตอนแรก ปรับปรุงการเลื่อนระดับฮีโร่ ตอนนี้ท่านสามารถบันทึกการผสมผสานเหรียญและใช้การผสมผสานเหรียญในครั้งหน้าที่ท่านเลื่อนทีระดับอ๋อ ก็คือปกติเราต้องมานั่งคลิกคลิกคลิกใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้อาจจะคลิกปุ๊บมาทีเดียวหกเหรียญเลยก็ได้อะไรประมาณนั้น ปรับระยะเวลา buff ของ skill เล็กลูซิสของเทีย buff การโจมตีจะอยู่ จะคงอยู่จนกว่ากองทหารของเทียจะสูญเสียโล่ อ๋อ ก็คือ skill ที่สี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอดูก่อน อ่าเทีย อ่าจริงด้วย ก็แสดงว่าเทีย แต่ก่อนอาจจะเป็น bug อะไรบางอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ไหนดูซิ อืม ปรับปรุงอ่านทานพานอ่านแล้ว อ๋อเนี่ยอ่านต่อ อันนี้อันเดิม แก้ไขปัญหาที่ใช้ใบหน้าแห่งวิหารไม่สามารถเปิดใช้ skill เล็กลูซิสของเทียได้ ก็คือ item นะครับ อ๋อ ก็คือปกติ item เนี้ยมันเป็น item ระดับตำนานนะครับของของกองบิน อ่า มัน มัน มันน่าจะแก้ bug อันนี้ก็คือ buff ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแก้ bug สาม เส้นทางแห่งความรุ่งเรืองที่ราบรื่นยิ่งขึ้น ก็คือปรับ Quality of Life หรือแปลไทยก็คือคุณภาพชีวิตนะครับ ระบบพันธมิตร ผู้นำพันธมิตรและเจ้าหน้าที่ตอนนี้สามารถแก้ไขข้อมูลการสรรหาของพันธมิตรได้ผ่านหน้าจอการจัดการพันธมิตร และใช้ช่องแชทได้ อืม ผมก็ไม่ได้คนทำกิลอะไร ผมเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆคนไหนทำกิลก็ลองมาแชร์กันได้นะ เพิ่มบันทึกพันธมิตร ซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ การเปลี่ยนแปลงเป็นสมาชิก และการต่อสู้ อ๋อ ก็คือ แล้วแบบบันทึกประวัติศาสตร์มั้งครับ อะไรประมาณนี้ เมื่อสมาชิกออฟไลน์นานสามวัน ผู้นำพันธมิตรและเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการไม่ใช้งาน โอ้ ใครไม่ออนไลน์สามวันนี่ หัวกิลได้รับจดหมายทันทีนะ ไม่ต้องนั่งเช็คเองแล้วนะ อืม โอ้ เพิ่มคุณสมบัติรีเซ็ตสำหรับนโยบายและระหว่างฤดูกาล ท่านสามารถรีเซ็ตนโยบายและได้รับคืน คืนศักดิ์ศรีที่ใช้ไปทั้งหมด คุณสมบัตินี้มีเวลา cooldown สามสิบวัน โอ้โห ก็คือ เอ่อ เพื่อนๆ เคยอัพนโยบายผิดกันใช่ไหมครับ มันจะรีเซ็ตไม่ได้ ต้องย้ายทวีปอย่างเดียวถูกไหม ตอนนี้สามารถรีเซ็ตได้แล้วนะ cooldown สามสิบวัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับย้ายทวีปนะเพื่อนๆ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็ถาม ถามได้นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ตอบ อันนี้ง่ายๆ ถ้าแปลง่ายๆคือรีแล้ว อ่า รีได้ เปลี่ยนโทเค็นกำหนดกำหนดฤดูเองฤดูกาลหากเป็นฮีโร่รุ่นที่หนึ่งท่านสามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นรุ่นที่ขึ้นไปเป็นโทเค็นหนึ่งฮีโร่นั้นได้ อ่า ยกตัวอย่างฮีโร่ที่หนึ่งที่มีในปัจจุบันไนกี้กระวูดอะไรก็ว่าไป ฮะ ท่านสามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นกำหนดเองรุ่นที่หนึ่งขึ้นไปเป็นโทเค็นของฮีโร่ตัวนั้นได้ โอ้ อันนี้เป็นการ nerf นะเนี่ยสวยแล้ว ก็คือ เอ้ย ไม่เชิงการ nerf มันก็แค่อธิบายให้ง่ายขึ้นมากกว่า ไม่ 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 nerf หรือแบบอะไร โอเคครับ ผมอาจจะเข้าใจผิดไปเอง อันที่สี่ เริ่มตั้งแต่ฤดูกาลวันพลัส ก็คือ เอ่อ ก็ฤดูกาลนี้แหละครับ ดวงดาวจุดอีคา น่าจะเป็นชื่อของ เอ่อ เสานะครับ อีเวนต์ของเสา ท่านจะไม่สามารถโจมตีผู้เล่นอื่นได้เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากฤดูกาลเริ่มต้นขึ้น ซึ่งรวมถึง พี พี การโจมตีเมือง การโจมตีจุดทรัพยากร และการทำลายสิ่งปลูกสร้าง อ๋อ อันนี้ก็คือ ก็คือเป็นการปรับถึงซีซั่นที่เขาปรับไปแล้วนะครับ ไม่มีผลกับที่ผมเล่นอยู่นะ ไหนดูซิ อ่า น่าจะประมาณนั้น น่าจะไม่มีผลอะไรกับเซิร์ฟผม แต่เพื่อนๆที่เพิ่งรวมเซิร์ฟใหม่ก็จะปลอดภัยง่ายขึ้นเนาะ อ่า ไหนดูซิ อันนี้อ่านแล้ว อ่านแล้ว อ่า กิจกรรม โอ้ กิจกรรมใหม่ด้วยนะ เพิ่มปฏิทินกิจกรรมใหม่ อ๋อ อันนี้เกมเคยบอกนะครับ ว่าจะมีปฏิทิน ก็คือจะแจ้งว่าวันนี้วันนั้นมีอะไร โอ้โห อันนี้ดีมากเลยครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมเกมเลยนะ เพิ่มกิจกรรมใหม่สนามประลองทูตสวรรค์ อันนี้น่าจะเป็นที่ผมเคยอัดคลิปไปเมื่อนานมาแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แผนที่เข้าถึงได้มากขึ้น โอ้ ตอนนี้ท่านจะเห็นตำแหน่งและเลเวลของหมู่บ้านทั้งหมดได้แล้ว โอ้ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เราต้อง manual เองใช่ไหม อันนี้ก็ง่ายขึ้นเนาะ ปรับปรุงอื่นๆ อืม อ๋อ ถ้าจะ อันนี้เป็นย่อยๆ ผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรม เอ้ย อัปเดต หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ชื่อแพทรากเหง้าสงครามนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ